จุดประสงค์1เพื่อศึกษาลักษณะภายในและภายนอกของหัวใจ2เพื่อศึกษาทิศทางการไหลเวียนของเลือดผ่านหัวใจ3เพื่อศึกษาลักษณะโครงสร้างหัวใจของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในส่วนหลอดเลือดและลิ้นหัวใจวัสดุและอุปกรณ์ 1. บีกเกอร์ใส่น้ำ 2. ชุดผ่าตัดประกอบด้วยกรรไกรผ่าตัดคีมที่มีดผ่าตัดและเข็มคีบปลายงอ3แท่งแก้ว4เซริงค์5ถาดผ่าตัดพาราฟิน6ห,หัวใจหมูและ7ถุงม,มือยาง ข้อควรระวังในการทดลอง 1. ควรสวมถุงมือยางก่อนทําการทดลอง 2. ล้างมือก่อนและหลังการทดลองเพื่อลดความเสี่ยงจากเชื้อโรค 3. ขณะใช้ชุดผ่าตัดเช่นกรรไกรหรือมีดควรระวังไม่ให้โดนมือ 4. จัดเก็บหัวใจหมูในที่เย็นก่อนใช้งานหากยังไม่ได้ทดลองทันทีและควรระวังไม่ให้หัวใจแข็งจนเกินไป5ปลีกเลี่ยงการนํามือที่สัมผัสหัวใจหมูไปสัมผัสใบหน้า6หลังเสร็จการทดลองควรน,นาหัวใจหมูไปทิ้งอย่างถูกวิธีโดยการนําหัวใจหมูไปต้มแล้วฝังลงดินไม่ควรทิ้งลงในอ่างหรือถังขยะทั่วไป7 ควรทำความสะอาดอุปกรณ์ทั้งก่อนใช้และหลังใช้ในส่วนของวิธีทำการทดลองส่วนถุงมือ,อยางแล้วหลังจากนั้นนำหัวใจไปล้างให้สะอาดลักษณะาภายนอกที่สามารถสังเกตเห็นได้หัวใจห้องบนซ้ายมีขนาดเล็กและผนังบางหัวใจห้องล่างซ้ายมีขนาดใหญ่ที่สุดผนังหนาที่สุดหัวใจห้องบนขวามีขนาดที่เล็กผนังบางหัวใจห้องล่างขวามีขนาดใหญ่กว่าห้องบนผนังหนาปานกลางและเห็นหลอดเลือดโคโรโนีอาอร์เทริ หัวใจห้องขวามีผนังที่บางกว่าโดยเฉพาะห้องล่างขวาเพราะต้องทาหน้าที่สูบฉีดเลือดไปปอดผ่าน pulmonary artery จึงอยู่ไกลและต้องใช้แรงดันที่ต่ำกว่าหัวใจห้องล่างซ้ายจะมีผนังที่หนากว่าโดยเฉพาะห้องล่างซ้ายเพราะต้องใช้แรงดันสูงสูบฉีดเลือดผ่านทาง aorta ออไปทั่วร่างกายเมื่อดูทีทางการไหลของน้ำจากห้องบนขวาโดยเจาะรูที่ห้องบนขวาแล้วนำไซนิงฉีดน้ำเข้าไปน้ำจะไหลผ่านทางหลอดเลือด pulmonary artery และดูที่ทางการไหลของน้ําจากห้องบนซ้ายโดยเจาะรูที่ห้องบนซ้ายแล้วนำาสยนีฉีน้ำเข้าไปน้ำจะไหลผ่านทางหลอดเลือดเออตาลินระหว่างหัวใจห้องบนกับห้องล่างผ่าได้โยการผ่านหัวใจด้านข้างระหว่างด้านบนกับด้านล่างจะพบว่า ลินล้นระหว่างหัวใจห้องบนซ้ายกับล่างซ้ายคือใบคัสปิดวาลมีลักษณะคล้ายถุงรูปกระจนครึ่งเสี้ยวสองแฉกยึดติดกับเอ็นยึดลิ H ้นหัวใจและลินล้นระหว่างหัวใจห้องบนขวากับล่างขวาคือตรายคัสปิดวาลมีลักษณะคล้ายแผ่นลิ้นหัวใจบางบาสามแผ่นยึดติดกับเอ็นยึดลิ H ้นหัวใจส่วนลินล้นระหว่างหัวใจห้องล่างกับเส้นเลือดคือเออติกวาลเป็นลิ้นหัวใจที่กั้นระหว่างห้องล่างซ้ายกับหลอดเลือดเอออร์ต้าลักษณะคาล้ายรูปกระจนเสี้ยว ามแฉกไม่มีเอ็นยูรินหัวใจลิ้นหัวใจที่ก้นระหว่างห,งห้องล่างขวากับหลอดเลือดพาโมนารีอาร์เทอรีคือ ow, าคาพันโมนารีวาลมีลักษณะคล้ายรูกระจันเสี้ยสามแฉกไม่มีเอ็นยูรินหัวใจคอรนารีอาร์เทอรีเป็นหลอดเลือดแดงที่มีรูเปวดอยอยู่ที่บริเวณโคของหลอดเลือดเอลอตามี2เส้นใหญ่คือหลอดเลือดหัวใจด้านซ้ายและด้านขวาโดยหลอดเลือดอยู่บนชั้นผิว แล้วแตกแขนงย่อยเข้าไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจทุกส่วนหลอดเลือดหัวใจเกิดการอุดตันส่งผลให้อาจเกิดภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจตีบหรือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเสียพันธุ์เกิดจากการที่มีไขมันสะสมหรือริมเลือดเกิดอุดตันทำให้กล้ามเนื้อหัวใจได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอการป้องกันหลอดเลือดหัวใจอุดตัน 1. ควบคุมความดันโลหิต น้ำตาลและไขมันในเลือด 2. อออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 3. าดีเลี่ยงอาหารไขมันสูง 4. ไม่สูบบุหรี่และลดความเครียด 5. ตรวจสุขภาพหัวใจเป็นประจำทิศทางการไหลเวียนของเลือดผ่านหัวใจเลือดดำจากส่วนต่างๆของร่างกายจะเข้าสู่เส้นเลือด s u p e r ียเ v น n a c a v าซึ่งมาจากส่วนบนของร่างกายและนฟีเรีย r วนาค c a v าซึ่งมาจากส่วนล่างของร่างกายเข้าสู่หัวใจห้องบนขวาผ่านไตรคัสปิดวาลเข้าสู่หัวใจห้องล่างขวาผ่านพา l m ม n a r y s e m มิ u n a า v a l เพื่อเข้าสู่ p u นารี a r y ์เทอรีและไปยังปอดโดยเลือดแดงที่มีออกซิเจนสูงจากปอดจะเข้าสู่พ u l m o n a r y เวเพื่อไปยังหัวใจห้องบนซ้ายผ่านไบคัสติดวอลเข้าสู่หัวใจห้องล่างซ้ายผ่านเอติ i c s e m i l u n a ว w ลเข้าสู่เส้นเลือด aorta เพื่อไปยังส่วนต่างๆของร่างกายผลการทดลองลักษณะภายนอกหัวใจหมูมีรูปร่างคล้ายหัวใจมนุษย์ขนาดประมาณกำปั้นพบหลอดเลือดหลักได้แก่ 1. นึ o ่ง aorta สอง pulmonary a r t e r รสาม p u l ม o n a r y เว i n สี่ c o รีอ a r ์เท t รีและมีเยื่อหุ้มหัวใจบ,บางๆหุ้มอยู่ ลักษณะภายในพบ4ห้องหัวใจคือ 1. ห้องบนซ้ายรับเลือดจากปอด 2. ห้องล่างซ้ายสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกาย 3. ห้องบนขวารับเลือดจากร่างกาย 4. ห้องล่างขวาสูบฉีดเลือดไปปอดเนื้อเยื่อหัวใจและผานังกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อหัวใจมีความหนาและแข็งแรงผนังห้องล่างซ้ายหนากว่าห้องอื่นเพราะต้องสูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกายพบหลอดเลือดโครโรนารีบนผิวหัวใจทำหน้าที่ส่งเลือดที่มีออกซิเจนมามมนเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ พบลิ้นหัวใจสีชนิดได้แก่ 1. น wow, ึ่ง dry cut s p i t valve ก้านระหว่างห้องขวาบนและห้องขวาล่าง 2. pulmonary valve wow, ก้นระหว่างห้องขวาล่างกับหลอดเลือดปอด 3. าม bicuspid valve ก้นระหว่างห้องซ้ายบนและห้องซ้ายล่าง 4. ี่ aortic valve wow, ก้นระหว่างห้องซ้ายล่างกับหลอดเลือดใหญ่ สรุปผลการทดลองโครงสร้างของหัวใจหมูคล้ายกับหัวใจมนุษย์มากจึงสามารถใช้ศึกษาการวิพากษ์ของหัวใจได้หัวใจมีสี่ห้องและมีลิ้นหัวใจที่ช่วยควบคุมทิศทางการไหลของเลือดผนังกล้ามเนื้อของห้องล่างซ้ายหนาที่สุดเพราะต้องสูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกายมีหลอดเลือดโครนาลีอาร์เชอรีซึ่งทำหน้าที่สำคัญในการนำเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจหากอุดตันอาจทำให้เกิดภาวะหัวใจขาดเลือดหรือหัวใจวายได้ระบบไหลเวียนเลือดมีการไหลเวียนสองทางคือไหลเวียนเลือดดำไปปอดและไหลเวียนเลือดแดงไปเลี้ยงร่างกาย